ทางพี่เขาเนี่ยเอาพระมาปล่อยก็คืออยากจะได้เงินสักประมาณ ห้าหมื่น บาทแต่เขาเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่องค์ไหนมีราคาเท่าไหร่บ้างแต่ถึง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ห้าหมื่น ปุ๊บหยุดเลย
ใช่
อาจจะมาดูพี่เขานะครับคืออย่างนี้ปู่ศรีอ่ะพระเขาเหมือนกับ เหรียญเขาปั๊มมาแล้วมันแตก
ตั้งใช้กันประมาณห้าหมื่นกะว่าขายได้แค่ห้าหมื่นแล้วก็
พอเลย
จะพอแล้ว เฮ้ยจริงเหรอมองป๊าบเดียวรู้เลยเหรอ พี่เอ็มก็ช่วยน้องไว้
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะก็หลังจากที่กลับมาจากญี่ปุ่นต้องบอกเลยว่าหยุดยาวเลยสงกรานต์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก นะแล้วมาเปิดวันที่ สิบเจ็ด นะครับเปิดปุ๊บคนเต็มร้านเลยนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะครับพอเปิดปุ๊บก็เหมือนกับหยุดยาวคนก็จะเข้ามาเอาพระมาดูบ้างมาเช่าพระบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับก็เดี๋ยวคนเต็มเลยเดี๋ยวเรามาดูพระดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยจะมีใครเอาพระมาปล่อยบ้างนะครับและที่สำคัญเลยเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะฮะอากาศที่นู่นหนาวมากครับพอกลับมาปุ๊บร้อนนะฮะโอ้โห มาแหอยู่นู่นนะชินเลยพูดยาวฮะเดี๋ยวพี่เขารอกันนานเดี๋ยวไปดูพระกันเลยครับสวัสดีทีนครับสวัสดีครับนี่อันนี้คือ
ค่ะ ตา
ดีใจมากครับ
อ่ะคุณ เหน็บเหน็บนี่ได้ไหมฮะเหน็บเหน็บ
ที่ที่ได้
อ่าสวัสดีครับคุณคุณตานะครับ นี่นะฮะเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณตาอยู่ประเทศไหนครับ
อยู่อเมริกาครับอยู่เอ่อลอสแอนเจลิสแต่ผมอยู่เมืองทางซานคลีเมนเต้ไปจะไปซานดิเอโกครับ
อ่าคุณตาอยู่ แอล เอ เหมือนกันคุณลูกก็ แอล เอ เหมือนกัน
ไม่ใช่
คุณลูกก็อยู่ร้อยเอ็ดนะฮะอันนี้เป็นหลานใช่ไหมฮะ
หลานอยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อเป็นหลาน
ผมอยู่เลยผมอยู่เลย แอล เอ มาครับผมอยู่เลย แอล เอ ลงมาทาง South ครับเลย แอล เอ ฮะ
ครับอันนี้คุณตานี่คือ
อยู่
วิดีโอคอลมามีอะไรให้รับใช้ครับ
ให้หลานไปซื้อเพื่ออยากจะรู้ว่าหลานที่ซื้อกับคุณเอ็มจริงครับดีใจครับดีใจมากครับที่ได้คุยกับคุณเอ็ม
อ่าคุณตามีคลิปไหนที่ประทับใจไหมฮะหรือว่ามีคลิปไหนที่เป็นคลิปยอดนิยมไหมครับ
โอ้โหดู ดูหลายคลิปเลยครับดูหลายคลิปแม้กระทั่งดูที่ร้านคนไปเช่าผมก็ดูดูหมดแล้วครับมีไอ้นั่นนะ
เอฟซีนะฮะเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับให้หลานมาซื้อหนังสือนะครับอันนี้อยู่กรุงเทพอยู่แล้วฮะ
สุดท้าย
หนูอยู่กรุงเทพพอดีช่วงต้นเดือนไปทำงานแถวอ่าภาคอีสาน
อ๋อ
แล้วมันเหมือนกับว่ากว่าจะลงมามันติดงานมัน
อ่า
อ๋อ
ไม่ทันพี่ทันช่วงสงกรานต์ก็เลยแต่ว่าโทรหลายรอบอยู่ โทรมาเรื่องหนังสือกลัวตากลัวไม่
แล้ว
นี่แหละ
ได้
อ๋อคุณตากดหนังสือหมดนะครับก็ถือว่าวันนี้คุณตามาก็ได้ได้หนังสือไปนะครับเดี๋ยวได้คุยกับผมด้วยจะได้แบบรู้ว่าจริงๆมี
นี่พอเขาไปเช็ค อ่าพอดี
เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศเยอะเลยนะฮะคุณตาครับคนไทยที่นู่นเยอะไหมฮะ
โอ้ เยอะครับลอสแอนเจลิสเยอะแต่ผมไม่ได้อยู่เมืองนั้นอยู่ทางด้าน South ของทาง แอล เอ ครับ
อ๋อดูผมเนี่ยดูช่องทางไหนครับคุณตา
YouTube ครับ
อ๋อดู YouTube แล้วดู
ครับผม
ทาง Facebook ด้วยไหมครับ
ครับ ใช่ครับดูทาง Facebook ครับ
คุณตามาซื้ออะไรครับขออีกทีฮะผมขายของก่อนคุณตา
ซื้อหนังสือครับผมซื้อหนังสือครับ
โอเคครับหนังสือนะฮะแล้วอย่างนี้โทษน้องส่งไปเหรอฮะ
ใช่
ก็คือส่งไปที่ที่แอลเอ
ที่บ้านค่ะใช่
อ๋อนะอ่านี่เลยฮะเดี๋ยวฝากคุณน้องถือหน่อยครับ
ค่ะ
อันนี้คุณน้องเป็นหลานนะฮะอันนี้เป็นคุณตาเขานะครับก็มาซื้อหนังสือนี่เลยนะฮะอยู่ต่างประเทศก็ซื้อได้นะครับหรือว่าจะจริงๆให้ให้ทางพี่ส่งไปก็ได้นะก็จะเสียค่าส่งเพิ่มแต่ว่าถ้าทางน้องมาแล้วส่งเองก็ได้สบายใจถึงมือแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าโจรเยอะมากครับคือจะชอบมีโจรเนี่ยยิงแอดนะฮะยิงโฆษณาขายหนังสือเจอไหม
ใช่ใช่พ่อตาเขาก็กลัว
คือ จะมีเพจปลอมเนี่ยยิงโฆษณาขายหนังสืออยู่นะครับต้องระวังนะฮะใน
ใช่ ใช่นี่เยอะมากเลย
Facebook เนี่ยมีเพจปลอมเป็นสิบ สิบเฟซเลยนะครับสังเกตได้ง่ายเลยถ้าหนังสือเนี่ยมีลดราคาเมื่อไหร่อันนี้ไม่ใช่ผมนะฮะถ้า Facebook นะฮะที่เขาขายหนังสือลองดูนะครับไปดูหน้าโปรไฟล์ถ้ามี คนติดตามน้อยคนกดไลค์น้อยนั่นคือโจรเลยนะครับของจริงหนึ่งเลยนะฮะต้องมีคนติดตาม สองจุดแปด ล้านนะครับแล้วก็จะมี ปุ่มสมัครสมาชิกด้วยแล้วก็จะมีโพสต์ใน Facebook เต็มเลยนะครับแต่ละโพสต์ก็มียอดไลค์เยอะเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตได้นะครับเบื้องต้นนะฮะเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปซื้อข้างนอกมั่วนะครับไม่แน่ใจไม่ชัวร์ไม่ต้องโอนตังนะครับผมบอกเลยนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่อยากทุกคนโดนหลอกเพราะตอนนี้โจรเยอะมากในโลกออนไลน์คุณตาปีนี้อายุเท่าไหร่ฮะครับผม
เจ็ดสิบกว่าแล้วครับ
อืมเจ็ดสิบกว่าแล้วครับ
เจ็ดสิบกว่าแล้วครับครับผม
คุณตาดูแข็งแรงมากเลยนะฮะ
ครับผม
ดูแบบทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉง
ผมอยู่ อยู่อเมริกาอยู่อเมริกามาสามสิบปี
คุณคุณตาครับสงกรานต์ปีนี้นะฮะก็อวยพรเลยปีใหม่ไทยขอให้คุณตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคุณตานะฮะไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ
ครับเช่น
เฮงๆรวยๆครับคุณตาครับ
เช่นกันครับขอพรอันนี้ก็กลับคืนให้คุณคุณเอ็มเหมือนกันครับขอให้ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เอ่อ การงานหรือว่ากิจการก้าวหน้าเรื่อยๆนะครับให้มีพระดีๆก็ทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับและครอบครัวขอให้มีความสุขมากๆครับ
โอ้ โอ้ครับขอบขอบพระคุณมากครับคุณตาครับผมถือมือนึงนะคุณตาขอโทษทีมือนึงถือมือถือนะฮะต้องขออภัยด้วย
ผมผมก็ถือมือเดียวผมก็ถือมือเดียวครับ
วันนี้ซื้อหนังสือเล่มเดียวใช่ไหมฮะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอ่าขยี้อีกแล้ว
ไม่สองเล่มนะครับสองเล่มสองเล่มนะครับไม่ใช่เล่มเดียวซื้อฝาก
อ๋อสองเล่มสองเล่ม มีอะไรเพิ่มไหม
ฝากเพื่อนเล่มหนึ่งมีเพิ่มภาพเพิ่มอะไรกันที่หลังครับ
คุณตา มีมีอะไรเพิ่มเปล่า
ครับผม <laughs> นี่อะไรครับเนี่ยนี่อะไรครับ
อ้าวอ้าว คุณตาไม่ซื้อรูปเพิ่มเหรอ
ถือรูปภาพเอาไปแล้วครับไม่ใช่รูปนี้ไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> ตาลืม
คุณตามีมีอันนี้เพิ่มไหม
อันนี้อันนี้มาไปเพิ่มแล้วหนังสือสองเล่มกับรูปอันหนึ่งนะครับ
อ๋อมีรูปด้วยนี่นะฮะคุณตาคุณตาเขาซื้อรูปด้วยนะครับอันนี้เป็นรูปเรซินนะฮะ
ใช่ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะสนใจทักมาที่ ไลน์ แอส ไอ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า ได้นะครับใกล้หมดเหมือนกันรูปเนี่ยเขาพิธีพุทธาภิเษกนะฮะในวาระรุ่นสร้างบารมีด้วยนะครับแนะนำเลยเอาไปบูชาที่บ้านได้เป็นกรอบนะครับจะแขวนหรือจะตั้งโต๊ะก็ได้ที่ทำงานนะฮะเห็นไหมฮะเป็นสิริมงคลนะครับนี่คุณตาเขาก็ซื้อนะฮะคุณตาขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
อ่าครับผม
ผมขอบคุณเช่นกันโอ้โหผมมีความสุขมากปีใหม่นี้นึกว่าผมมีความสุขมากที่ได้พบกับคุณเอ็มในทางทาง โทรศัพท์เนี่ยครับ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้วครับ
โอ้โหดึกแล้วนะตอนนี้ที่เมืองไทยประมาณบ่ายสองโมงเลยอากาศกำลังร้อนเลยคุณตา
ใช่ครับ
ทำไมโลกมันร้อนเงี้ย
อากาศหนาวเพิ่งจะซาลงไปครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณตาครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมให้ทาง หลานคุยต่อนะฮะโอเคนะครับก็หนังสือสองเล่มรูปเรซินหนึ่งรูปนะครับก็เดี๋ยวส่งมอบให้ทางคุณน้องเขาขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับจริงๆจะต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบเนี่ยเรื่องพระไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศเนี่ยก็สามารถซื้อได้เหมือนกันอย่างน้องเขาก็มาซื้อให้คุณตานะครับก็เป็นว่าฝากไว้ด้วยแล้วกันหนังสือกับรูปเรซินนะฮะสนใจก็ทักมา ไลน์ แอส ไอ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า นะครับประมาณนี้นะฮะโอเคครับคุณน้องครับขอบคุณมากครับอ่างั้นเดี๋ยวพี่เช่าพระต่อเลยแล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ขออนุญาตติดไมค์นิดนึงนะฮะ
ครับ
พี่เขาเอาพระมาปล่อยทางจุดนี้อยากได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
จริงๆอยากหาเงินสักก้อนหนึ่งไปทำธุรกิจแล้วคราวนี้ก็ต้องใช้เงินประมาณห้าหมื่นกะว่าขายได้แค่ห้าหมื่นแล้วก็
พอเลย
จะจะพอแล้วอะไร
เอางี้เดี๋ยวลอง
เอาเอาเท่าที่พี่เลือกก่อนว่าแค่ไหนเราได้แค่ห้าหมื่น
อ่ะโอเคฮะคืออย่างนี้ฮะ ทางพี่เขาเนี่ยเอาพระมาปล่อยก็คืออยากจะได้เงินสักประมาณ ห้าหมื่น บาทแต่คราวนี้ไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่องค์ไหนมีราคาเท่าไหร่บ้างแต่ถึง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ห้าหมื่น ปุ๊บหยุดเลย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาดูพี่เขานะครับจริงๆที่ปล่อยได้ก็มีหลวงปู่ศรีนะครับนี่
ครับ
พัดยศปีสองหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะอันนี้สมเด็จชันหมากหลวงปู่ก็ปล่อยได้อันนี้สังกระจายออกวัดขุนจันทร์นะฮะอันนี้ก็ปล่อยได้นะครับ
ครับ อันนี้น้ำเต้าตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมจะลองดูอันที่มีมูลค่าแล้วก็สามารถปล่อยได้เลยนะครับแล้วก็ได้เงินสดเลยนะฮะ
อ๋อกิ่ง ครับ ครับ
อันนี้เหรียญมหาชนกก็ได้นะอันนี้น่าจะไม่แท้นะ
เฮ้ยจริงเหรอ มองป๊าบเดียวรู้เลยเหรอพี่
เพราะพระเขาดูแบบ
อ๋อดูไม่ไม่นั่นเลยใช่ไหม
ผิวเขาดูแปลกๆนิดนึงฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูที่เท่าที่พอเช่าได้แล้วกันนะฮะ
ครับ
คือนี้ปู่ศรีอ่ะพระเขาเหมือนกับ เหรียญเขาปั๊มมาแล้วมันแตก
ต้องใช้กันประมาณห้าหมื่นกะว่าขายได้แค่ห้าหมื่นแล้วก็จะจะพอแล้วอะไร
พอเลย
อ่าเห็นครับเพราะอะไรผมผมก็ส่องกับทุกวัน
ด้านหลังเนี่ยมัน
ใช่มันมีรู
มีรู แล้วก็ ปั๊มขยื่นหมดเลยฮะ
ครับ
มันมีคราบน้ำด้วยคือถามว่าปู่ศรีอาจจะยังไม่ได้ซื้อ
อ๋อ
พัดยศเล็กปีสองหนึ่ง
ครับ
อ่ะอันนี้เมื่อกี้บอกหมื่นให้ฮะ
หมื่นสอง
รูปเหมือนอันเนี้ยเท่าไหร่ฮะ
ลูกเหมือนหกหกพันไอ้เจ็ดพันเจ็ดพัน
รูปเหมือนหันข้างสร้างโรงเรียนนะครับคือสภาพสวยๆเนี่ย
ครับ
ขายได้เลย เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งก็ขายได้
ครับ
แต่อย่างเงี้ยข้างหลังเนื้อเขาล่นลงมาเยอะมากอย่างเงี้ยขายเต็มที่นะอยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน เนื้อมันหลุดออกมันล่อนออกนี่เห็นไหมคือ
ฮะเห็น มันไม่เต็มอ่ะอืมใช่
ใช่ครับอย่างเงี้ยให้ ห้าพัน เลยขายอยู่ ห้าพันเก้าร้อย ไม่ได้ไม่หนีกว่านี้เพราะว่า
ครับ
เราขายราคาแพงกว่านี้ไม่ได้ลูกค้าเขาจะมองว่า
เข้าใจครับก็คือถ้าพระไม่สวยมันก็เนาะ
ใช่ฮะอ่ะโอเคถ้างั้นผมซื้อห้าพัน
เพราะมัน
ซื้อได้ไหม
ขอห้าพันห้าแล้วพี่
คือผมขาย ห้าพันเก้าร้อยกำไรเก้าร้อย
ครับ พี่เอ็มอาจจะดึงได้อีกนิดนึง
ไม่ได้
เหรออ่าห้าพันเก้า
พระเขาพระเขาไม่สวยเราไปขายแพงไม่ได้บางอย่างเราต้องยอมรับกับสภาพพระถ้าสวยๆเนี่ยผมซื้อพี่แพงได้แล้วผมไปขายแพงได้อีก
ครับ ฮะ ครับ ได้ครับ
อย่างนี้ไหม อันนี้ ห้าพัน องค์นี้ผมไม่ต่อพี่ก็ได้
ครับครับ
อ่านนี่หมื่นสอง
ครับ
องค์นี้ห้าพัน
ครับ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดแล้ว
สมเด็จชานหมากนะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาสร้างก่อนปี
ครับ
สองพันห้าร้อย นะฮะองค์เท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้ราคาอะไรไม่เคยเห็นพี่เอ็มไอ้นั่นด้วยไม่ค่อยเจอ
คือพระซื้อขายกัน เจ็ดพัน ถึงหมื่นหนึ่ง
อ๋อ
เอาง่ายหมื่นบวกลบอ่าที่ซื้อขายกันอยู่
ได้หมื่นไหม <laughs> ผมว่ามันปีก่อน
คือจริงๆเขาเล่นกันอยู่คนนี้แหละครับพี่คือจะปีปีเก่าหรือปีมันอยู่ที่ราคาเล่นกันปัจจุบันบางองค์นะปีลึกเลยนะก็ราคาหลักพันก็มี
เราก็ก็ไม่ ครับประมาณเท่าไหร่อ่ะ ครับ
ซื้อให้องค์ละเก้าพันแล้วกันสององค์หมื่นแปดเอาวางไว้ก่อนสังกั
ใกล้ถึงละใกล้ถึงละอีกนิดนึง
สังกัจจายรุ่นนี้ไปออกวัดขุนจันทร์นะฮะพระเขาสร้างปีสองห้าศูนย์หกไม่ได้ออกวัดประดู่ชิมพี
ครับ ครับ
ผมปล่อยองค์นึงก็หลักพันแหละ
ครับ
อ่านแจ้งเลยฮะอันนี้พี่ซื้อมาแพงไหม
ไม่แพงครับ
มาตรงก้นเป็นอย่างนี้อันนี้แปลกๆนิดนึงอันนี้อาจยังไม่ได้เช่า
หรอ อ๋อโอเคครับ
อันนี้เป็นเหรียญมหาชนกนะครับเป็นเนื้อเงินพร้อมทองเท่าไหร่ฮะ
ถ้าได้สัก สักสามหมื่น
โอ้สามหมื่นขายไม่ได้
ไม่รู้เลยครับพี่ไม่รู้ราคาแต่ว่าเขาน่าจะเช่ามาแพงเพราะว่าค่าทองอย่างเดียวก็เกือบ หมื่นหมื่นห้าแล้ว
นะ ไม่ถึงหรอกฮะอันนี้มันเป็นทองที่เขาทำสำเร็จรูปมา คือทองแบบเนี้ยเขาจะถูกสังเกตง่ายๆดูที่หูอยู่ที่ห่วง
อ๋อมันจะไม่แพงเท่านี้หรอ อ๋อครับ
ทองแบบนี้ หลักพันครับคือไม่เกินหมื่นแน่นอนผมตีให้แบบแพงสุดนะประมาณ
อ้าวเหรอครับ
หกเจ็ดพันเองถ้าทองสั่งทำจะหนากว่านี้แล้วก็ห่วงจะหนากว่านี้นะครับอันนี้คือแบบนี้ไม่แพงครับ
อ๋อ แล้ว พี่เอ็มได้ได้สักเท่าไหร่ข้ามสองไหม
ไม่เหอะพระหลักพระหลักพันเองตอนนี้
ไม่ถึง ตอนนี้เหรอโอ้เนื้อเงินด้วยเนาะ
รุ่นนี้เนื้อเงินน่าจะเป็นเนื้อล่างสุดแล้วฮะไม่มีเนื้อต่ำกว่านี้แล้วเพราะมีเงินมีนาคแล้วก็มีทองคำเมื่อก่อนแพงเมื่อก่อนเหรียญหนึ่งสามหมื่นอันนี้เหรียญหนึ่งหลักพันอย่างเงี้ยเอางี้
อ๋อ ครับ แล้วอย่างนี้ได้สักเท่าไหร่อ่ะ
เก็บไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยฟังจากพี่พี่พูดแล้วเนี่ยพี่น่าจะซื้อมาแพง พอซื้อมาแพงปุ๊บผมจะไม่ผมจะไม่ต่อราคาให้รู้สึกไม่สบายใจ
สักสักสองหมื่นได้ไหมครับ
ไม่ถึงหรอก
มันจะได้ถึงเนี่ย
อย่างนี้พี่ พระเล่นกันหลักพันหนึ่ง
อ่า
ผมซื้อไปผมก็ปล่อยไม่ได้
อ๋อ
ถ้าผมซื้อเกิน
ไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ครับผมซื้อเกินผมก็ก็
โอเคเอาที่พี่เอ็มโอเคดีกว่าครับผม
ใช่ครับจริงๆพี่เขาเนี่ยอยากได้ตัวเลขอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะฮะ
ครับ
ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะถึง ห้าหมื่น หรือเปล่า ก็เมื่อกี้ลองไล่เรียงดูมันจะมีอีกองค์หนึ่งอ่ะเป็นของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับแต่ไปออกวันอื่นนะฮะผมมานั่งดูราคาเนี่ยเขาเล่นกันแค่หลักพัน
ครับ
ก็เลยแจ้งพี่เขาไปว่าถ้าอยู่หลักพันซื้อพี่
ได้ครับ
ก็สรุปเลยพอจะ
สักสามพัน
อ่าถ้าสามพันเนี่ยซื้อพี่เขาได้นะฮะรวมกับของเก่าเนี่ยสามหมื่นห้าบวกกับสามพันก็เป็นสามหมื่นแปดพันบาทนะครับ
ครับ ปู่ศรีได้สักหมื่นไหม
ปู่ศรีองค์นี้พระอย่างที่บอกเขาแตกครับแตกหน้าแตกหลัง
ครับก็ลดลดให้พี่เอ็มพี่เอ็มก็ช่วยน้องไว้
ปู่ปู่ศรีสรุปว่าคือพี่พี่ให้ได้เท่าไหร่เต็มที่เอาราคาที่พี่ให้เก้าพัน
เก้าพัน สุดแล้ว
อ่าโอเคนะครับก็อย่างนี้ฮะสรุปเลยเมื่อกี้เนี่ย เช่าชุดนี้ไป สามหมื่นแปดพัน บวกปูสีองค์หนึ่งก็ สามหมื่นแปดพัน บวกกับ เก้าพัน ก็เป็น สี่หมื่น
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน บาทนะครับ
ครับขอบคุณมากแล้ว
นะฮะก็ ประมาณนี้
<laughs> รีบเลย
ผมผมอยากจะให้ครบ ห้าหมื่น แต่ผมดูแล้วน่าจะยากนะฮะ
ครับ
เพราะว่าบางอย่างไปซื้อถูกๆมากไปมันก็ดูไม่ค่อยดีฮะผมว่าเอาไปว่าเอาเท่าที่เอาได้แล้วกัน
ใช่ เข้าใจครับ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวโอนให้พี่เขา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับอ่ะพี่ลองดูนะฮะนี่นะครับ
โอเคครับโอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นี่เป็นศิวลีสี่เหลี่ยมนะฮะรุ่นนี้เขาสร้างปี สองห้าสองหนึ่ง นะครับสี่เหลี่ยมเนี่ยสร้างน้อยเนื้อเกสรมีแค่ สี่พัน กับ เก้าสิบเก้า องค์คือพิมพ์เนี่ยสังเกตได้ง่ายคุณอาพระเนี่ยถ้าแกะมาด้านข้างนะครับร่องรอยตัวตัดเนี่ยฝั่งซ้ายองค์พระคือฝั่งนี้ ถ้ามีตัวตัดอย่างนี้และอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งขวาองค์พระไม่มีตัวตัดเลย อย่างนี้พระแท้
อืม
แต่ถ้ามีตัวตัดสองฝั่งเป็นพระเสริมมีการทำขึ้นมาใหม่ อาจจะยังไม่แพง แต่ที่เล่นกันคือเล่นแบบนี้นะฮะหนังสือเล่มนี้คุณอาซื้อไปดูได้ เล่มมา สามพัน บาท คือเอากลับไปดูได้เพราะวันนี้เนี่ยพระเนี่ยมันต้องแกะก่อน ถูกไหมฮะ
ครับผม
ซึ่งผมไม่รู้ว่าคุณอาจะให้ผมแกะหรือเปล่าแกะมาแล้วเดี๋ยวชำรุดเสียหายผมต้องรับผิดชอบอีกแต่วันนี้เนี่ยคุณอาเอากลับไปไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยลองดูว่าคุณอาจะ
อืม ครับผม
ซื้อหนังสือผมไหม
อ่า
ถ้าซื้อผมก็ขายถ้าไม่ซื้อผมก็ เก็บ
หนังสือผมมีอยู่แล้ว
อ๋อคุณอาแม่ เอาพระให้ผมเช็คนะคุณอาเอาพระมาผมดูกี่องค์แล้วให้ดู
องค์เดียวเององค์เดียวเอ๊ะจัมโบ้สองอีกองค์
ฮะ แล้วมีอะไรอีก
หลวงพ่อปาน
กี่องค์แล้วฮะ
สามองค์
สามองค์แล้วลองให้ดูพระฟรีๆตลอดเลยไม่อุดหนุนน้องเอ็มหน่อยอาจจะเล่นนะคุณอาคืออ่าอยู่ที่เขาแหละว่าเออเขาจะซื้อหรือเปล่าไม่เป็นไรฮะแซวเล่นก็บอกไปแล้วเนอะเอาเป็นว่า เดี๋ยวลองต้องไปเช็คเองอาจจะต้องแกะมาดู
ครับผม
นะครับแล้วก็ลองดูว่าแท้หรือเปล่าแต่ถ้าให้ชัวร์มีหนังสือไปด้วยมีความรู้แน่นเลยคุณอามีอะไรผมรับใช้เพิ่มเติมไหมฮะ
ดูนี่หน่อยเนาะ
โอ้โห ทั้งพวงนี้คืออะไรฮะ เมื่อกี้ผมดูพระไปแล้วสามองค์คุณอาพักมาอีกพวงหนึ่งมาให้ผมดูอีกแล้ว คุณอาครับถ้าเราขอค่าเก็บดู องค์ละห้าร้อยได้ไหมฮะ ถ้าผมเก็บองค์ละห้าร้อยนี่คุณอาซื้อหนังสือได้เล่มนึงไงนะ
เนอะ
ไหนก็อุดหนุนหนังสือเล่มนึงเดี๋ยวดูพระให้อ่าดูให้คุณอาเขานะไม่เป็นไรนะแต่เขาเล่นนะครับเอามาเลยนี่เหรียญเนื้อเงินปีสองห้าหนึ่งเจ็ดวันทางเสมาหลวงปู่โต๊ะอันนี้เป็นจิโกนะครับคุณลุงครับจิโกอะฮะ
ครับผม
คึกคันนองกันมาพอแล้ว อย่าทำอย่างนั้นเลย
อ่ะคุณลุงเป็นคนจิโกเหรอครับ อ๋อแซวเล่นนะฮะอันนี้เหรียญจิโกหรือเปล่าถามคุณลุงเกือบมีเรื่องแล้วเอาต่อไปเลยฮะอันนี้เป็นปิดตา
<laughs> ครับใช่ครับ เงินล้าน
เงินล้านนี่ครับฐานเกยแต่อันนี้เนื้อแปลกๆนะฮะต่อไปครับเจ้าแม่กวนอิมนะฮะของหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้ล็อกเก็ตหลวงปู่นะฮะอันนี้ยอดขุนพลนะครับ อันนี้ปกมะขามนะฮะและองค์นี้
เกชโย
ยังไม่แท้ครับอ่า
ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะ
เป็นไงฮะ ยังครับพิมพ์ยังไม่ได้คุณลุงแล้วก็อย่างหนึ่งพระเขาเนี่ย
เนี่ย
เนื้อเขาแข็งๆครับ
ไม่แท้ก็จะถอดออกเลย
คุณอาเอางั้นเลยเหรอดูให้แล้ว
ครับผม
ประมาณนี้ฮะ
ครับผมขอบคุณมาก
ไม่มีราคาใช่ไหม
ยังไม่มีราคาเดี๋ยวให้เช็คดูครับ
ให้ผมเช็คพระฟรีอีกแล้วคุณอา
ยอดขุนพลนี่มีราคาไหมประมาณโดยประมาณ
คุณลุงจะปล่อยว่า
อยากจะรู้ราคา
คุณลุงเปิดราคามาดีกว่าถ้าพลาดมาผมซื้อเลยเอาที่อยากได้เท่าไหร่ฮะ
ผมไม่ทราบราคาเหมือนกัน
เหรียญเสมาเป็นหนึ่งเจ็ดเนื้อเงินเท่าไหร่ครับ
แสนสองได้ไหม
เอางี้ ผมไม่บอกราคาแล้วกันเดี๋ยวผมให้ลูกค้ามาบอกแล้วกันจะได้แบบยุติธรรมแต่หาว่าเฮ้ยคุณเอ็มกดราคาผมหรือเปล่าพี่พี่แสดงครับเสมาหนึ่งเจ็ดเนื้อเงินเท่าไหร่ฮะ
เออ ครับผม
เป็นแสนเลยฮะหลักหมื่นก็พอแล้วเดี๋ยวผมแบ่งให้คุณลุงบอกแสนสอง ซื้อไหมพี่เอามาดูก่อนนะ คุณลุงเดี๋ยวเชิญพี่เขามาอยู่ข้างนะไม่เป็นไรนะให้ดูเลยฮะเดี๋ยวพี่เขามารับพระผมนะซื้อไหมพี่ แสนสองผมต่อต่อหน่อยได้ไหมต่อหน่อย
ได้กันเน็ตเน็ต
เน็ตเน็ตนี่คือเก้าหมื่นเก้าหมื่นได้ไหมหมื่นได้ไหมฮะ
นั้นแสนสองแสนสอง แสนสองอะ
เน็ตยังไงยังไม่ต่อราคาเลยต่อรองได้ไหมฮะ
ได้ราคานี้
ไม่ให้ต่อเลยเปิดมาไม่ต่อเลยแสนหนึ่งไหม
แสนสอง
แสนหนึ่ง
แสนสอง
แสนหนึ่งให้พี่เขาใหญ่พี่แมนนะฮะ โอเคนะคือพี่แมนเขามารับพระนะฮะก็เป็นสนับสนุนผมนะฮะพี่เขาเช่าพระอยู่เรื่อยๆนะฮะก็ขอบคุณมากครับพี่แมนครับคุณลุงเท่าไหร่
แสนสองไง
ลดราคาหน่อยได้ไหม
ได้ราคาเนี้ย
โอเคฮะเก็บเลยฮะคุณลุง เปิดแสนสอง ลดแสนสองแล้วลุงเล่นจริงๆผมอยากซื้อแหละถ้าแสนหนึ่งก็ซื้อแหละแต่ว่าคุณลุงเขาไม่ขาย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อ่าไม่ขายไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่า
เออ เดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกัน
อ่าโอเคนะฮะโอกาสหน้าเหลือเก้าหมื่นนะเอาจริงๆถ้าตอนนี้แสนหนึ่ง
เออ โอกาสหน้าก็แสนสามเลย
นี่เป็นไงไม่ธรรมดาด้วยยอมลุงเขานะวันนี้ผมต้องยอมเขานะฮะปกตินี่ไม่ได้นะผมขึงขังเลยนะเจ้าแม่เท่าไหร่ฮะ
เออ ผมไม่ได้ออกกับเจ้าแม่
อ่าโอเคนะครับเอ่อ
ผมมีองค์เดียวผมมีองค์เดียว
วันทาเสมาเท่าไหร่ครับผมยังไม่ออกเลยครับโอเคฮะเงินล้านเลยครับก็ยังหวงอยู่ครับโอเคฮะจิ๊กลุงคุณลุงครับจิ๊กโกะฮะจิ๊กโกะก็ยังใช้ดีฮะขอบคุณมากครับคุณลุง
ก็
สวัสดีครับ
วันนี้ดูพระไปทั้งหมดเอ่อสิบสององค์นะฮะองค์ละห้าร้อย สิบสอง ห้า หกสิบทั้งหมด หกพัน บาทครับคุณลุงครับ ฮะคุณลุง หกพัน บาทเรียบร้อยนะฮะโดนคุณลุงหลอกเช็คพระอีกแล้วอ่ะคืนคุณลุงไปนะฮะ
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับคุณลุงครับขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงครับคุณลุงโอเคครับ
ครับผมครับ ครับผม
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับอันนี้เอาพับของใครมานะฮะ พ่อน้อง มีราคาบ้างไหมฮะ
นี่เขาขอสักสี่สิบ
อันนี้เปิดมาสี่หมื่นถ้าสามหมื่นนะซื้อ
ขอสักสามหมื่นห้าแล้วพี่
โอ้ สวนมาทันควันเลยปึ๊บเลย สามหมื่นสองใช่ไหม
ต้องต้องโทรถามเขา
ถามพ่อ
ครับ
เหรียญนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ไม่รู้เลยแล้วแต่พี่เลย
เอาให้พี่ตี
คือเหรียญไปเปลือยอ่ะ พี่ถ้าภาพนี้นะพี่ปล่อยเหรียญหนึ่งประมาณสี่พันห้าพัน คือผิวเขาเปิดหน่อยนึง อ่าถ้ามีทองก็ตีสักประมาณ เจ็ดพันแปดพัน อ่าได้ไหม คู่เนี้ยสี่หมื่นอ่าไม่ต้องขอพ่อละ จบเลยไวๆสี่หมื่นจ่ายตังค์
ครับอืมโอเค
นะพอสี่หมื่นปุ๊บครับเลยสงกรานต์เล่นไหนมาเนี่ย
เล่นอยู่แถวบ้านครับ
นะฮะบ้านอยู่ไหนฮะ
นครปฐมเนี่ย
อืมป่าแป้งของสาว สององค์สี่หมื่นก็ happy ไหม
ได้ครับ
ได้อยู่เนอะไม่ขาดทุนนะแต่อันนี้บอกบอกพ่อว่าอันนี้แท้ นี่แท้แต่อันนี้พระใหม่ เนอะแต่เนี้ยคือพระรุ่นเนี้ยจริงๆต้องบอกว่าคือมันมันมีมันมีของเก๊เยอะแล้วคราวเนี้ย พระมันถ้ามันบวมๆต้องแกะมาดูไงคือพี่ไม่อยากแกะไงกลัวว่าเดี๋ยวแกะแล้วไม่ได้ซื้อเสียดาย ก็เอาเป็นว่าอาจจะยังไม่ได้เช่า อันนี้ก็วอจุดอันนี้ก็ดูดีนะที่ซื้อได้แล้วก็มีโอกาสไปต่อได้คือสององค์นี้อธิบายให้พ่อฟังแล้วกันง่ายดีเดี๋ยวโอนตังค์ให้ไป สี่หมื่น บาทโอเคครับมีเลขบัญชีไหมฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเลขบัญชีหน่อยฮะ โอเคนะครับก็หมดไปหนึ่งวันนะครับในการเช่าพระของผมนะฮะก็มีหลายๆท่านนะครับโอ้โหสนุกเลยวันนี้คนเยอะมันแน่นอนนะฮะมีทั้งได้เช่าบ้างไม่ได้เช่าบ้างนะฮะมีให้เช็คพระบ้างนะฮะก็ เยอะแยะนะฮะก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์สนุกๆนะครับที่ผมเปิดร้านแล้วต้องเจออะไรบ้างใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในครั้งหน้าจะมีใครมากวนมาป่วนก็มารับชมกันวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ